เหล่าสาระแนรวมตัวมา ความหาจึงบังเกิด
เดี๋ยวนี้หน่วยเนี่ยของตำรวจแม่งเก่งมากเลยพี่หน่วยแมวสวาดอะแม่งสุดยอด
หน่วยสวาทเฉยๆ
แต่หน่วยสวัสดกับระเบิดกูเนี่ยแม่งก็ตายหาเหมือนกันแหละ
กลัวไม่ใช่อ่ะไม่ตายหรอกพี่
มึงจะลองของเหรอฮะกดแม่งเลยปะล่ะ
สัตว์มึงจะดูดบุหรี่ในนี้เหรอนี่หายใจก็เหนื่อยแล้วนะ
ระเบิดด้วยระเบิดกดแม่งเลยกดแม่งเลยไหมล่ะ
กดเลยมึงกดเลยมึงกดเลย
มึงเอาบีบกูเหรอ
ใจเย็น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 ทุกคนใจเย็น
ทะเลาะกันอยู่ได้
แม่งพูดหมาๆเงี้ยตายแม่งให้หมดเลยพี่
หาว่าผมเป็นหมาดูแม่งพูดไอ้สัตว์พูดจาเหี้ยไอ้สัตว์แหมทำไมถือปืนกันแม็กไม่มีเนี่ยฮะชูจังเลยเนี่ย โอ้โห
มันไม่ใส่มาให้กูเหรอ
แม็กไม่มีเนี่ย
มึงเอาเข้าฉากแล้วมึงไม่ใส่แม็กให้กูเหรอ จัดแม่ง รูโบเชียวแล้วมึงจะให้กูเล่นยังไงให้กูเล่นทางด้านนี้อย่างเดียวเหรอฮะ
สาระแน love you ทุกโรงภาพยนตร์ 24 สิงหาคมนี้